ครับ
อะไร
ความสุขของเขา มีความสุขในการเล่นน้ำใช่ไหม
ใช่ โคตรมีเลย เขามีความสุข
ดูครับ เอาลูกบอลมาเลยนะครับ เป็นนักโปโลน้ำนะครับ เล่นบอลในน้ำ นะครับ ได้คนละลูก ไอ้ขอนลอยนะครับ เสื้อเสื้อเสื้อเหลืองขอนลอย นะครับ สนุกเหลือเกินนะครับ
สี่บัน
น้ำตรงนี้ก็ มีตลอดนะครับ เพราะว่า บางสัปดาห์เนี่ยผมก็ปล่อยให้มันลง ให้ให้น้ำจากโซลาร์เซลล์ลงใน บ่อตัวนี้นะครับ ให้มันเก็บกักนะครับ ก็พอโอเคนะครับ
อากาศร้อนๆแบบนี้และน้ำนะคะ
ในเรื่องของการ ฮะ
อากาศร้อนๆแบบนี้ เมื่อเอาบอลไปมา
จะชวนใคร
ฮะ
จะชวนใคร ชวนใครเล่นน้ำ
เชิญพ่อ
อ้าวนึกว่าชวนไอ้พันกับไอ้พาร์เตอร์
อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ
<laughs> ดูครับ
โอ้
เขาเล่นกันอย่างสนุกสนานมากเลย ให้เวลาเล่นอยู่เนี่ยประมาณสักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวก็พากลับบ้านแล้ว นะครับ หน้าร้อนหน้าร้อนอย่างนี้นะครับ ถ้าปิดเทอมแล้ว ก็ เนี่ยแหละครับ มาเล่นน้ำมา ดูแปลงนาดูสวนอะไรที่นี่กันนะครับ
มันมันขุ่นแล้วอ่ะปื้ม
เรา เราไม่ต้องไป
เหยียบเลยนะ
เราไม่ต้องไปเล่นที่สวนน้ำไปอะไรนะครับ เราพาเล่นอยู่ที่นี่ก็ ก็สุข สนุกสนานนะครับ
นี่ไง
นะครับ แล้วทำยังไงทีนี้ปีนเหรอ <laughs> เขาก็จะปีนกันนะฮะ สนุกสนาน ถ้ามีอีกสักสองคนนี่แจ๋วเลยนะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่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 
<laughs> สงสัยน้ำจะขุ่นภายในแป๊บตาเลยนะ น้ำนี่จะใสนะครับ น้ำจะใส สวยงาม นะครับ แต่ว่าพอเด็กๆลงไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงแค่นั้นนะครับ น้ำเปลี่ยนสี <laughs> เสียอย่างเดียวนะครับสระมันเล็กเนาะ ถ้าสระใหญ่ๆนี่โหย ได้การเลยนี่ขุดต่อป่ะ นี่ปื้ม
เอาเลย
เอาเลย
ทำอะไร
<laughs> ขุดสระใหญ่ๆเลยงั้นปื้มว่า ทำสะพานทีนี้ ทำสะพานแล้วก็กระโดดลง สะพานเลย
หน้ามัน
<laughs> หน้ามันอีกต่างหากนะครับทำให้ลึกกว่านี้เนาะ ขุดให้ลึกกว่านี้ ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เมื่อไหร่จะถูกว่าไม่ซื้อสักทีใช่ไหม
หน้าตอนบ่าย หนึ่งสองสาม